ช่วง SMEs Connect สนับสนุนโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ในช่วง SMEs Connect วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับผู้ประกอบการที่ผลิตและจำหน่ายแฟรนไชส์เครปติดอันดับหนึ่งใน ห้าสิบ ของแฟรนไชส์ในประเทศไทยที่มีสาขากระจายอยู่ทั่วประเทศ ด้วยรากฐานที่แข็งแรงมีการดำเนินกิจการที่มีประสิทธิภาพ ตามมาตรฐานที่ดีจนได้รับรางวัลจากการประกวดสุดยอด SME แห่งชาติ หรือ SME National Award ที่จัดโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว นั่นคือบริษัท เอ็น แอนด์ บี พิซซาเครปจำกัดนั่นเองครับ
ธุรกิจตัวนี้เนี่ยเราทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ เราพัฒนาสินค้ามาอย่างต่อเนื่อง จุดเด่นของเครปของเราเองเนี่ยคือเป็นตัวพระเอกของเราเลยเนี่ยก็คือเราพัฒนาแป้งมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สิบ กว่าปี จะเป็นแป้งลักษณะเป็นบางกรอบ ประกอบกับเราใช้วัตถุดิบเกรด A ทั้งหมด ทำให้ตอบโจทย์เลยครับว่าลูกค้าได้ทานสินค้าเราแล้วเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำเราอีก เราเลยมั่นใจว่าแบรนด์ของ เอ็น แอนด์ บี เนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนาไปสู่ความเป็น interbrand ได้นะครับของ เอ็น แอนด์ บี เราได้รับรางวัลชมเชยนะครับ เอส วี Award ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ของเราเองเนี่ยก็ได้รับการคัดเลือกนะครับ จากสสวนะครับ ซึ่งตอนที่สัมภาษณ์เนี่ยนะครับค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าจะต้องไปสัมภาษณ์ที่สสวก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็มาสัมภาษณ์ที่บริษัทของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่ารางวัลนี้ เอ็น แอนด์ บี ก็มีความภาคภูมิใจในรางวัลนี้มากครับ
สำหรับรางวัลชมเชยที่ได้รับนั้น นับเป็นเครื่องหมายที่แสดงให้เห็นว่าบริษัท เอ็น แอนด์ บี พิซซาเครปจำกัด มีการดำเนินกิจการที่มีมาตรฐาน มีการบริหารจัดการ รวมถึงกระบวนการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ เพื่อให้ธุรกิจก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงครับ
สิ่งที่ได้รับจากการประกวดเนี่ยนะครับ นอกจากเนี่ยรางวัลแล้วนะครับ สสว เองเนี่ยส่งอาจารย์มาแนะนำนะครับ ว่าธุรกิจของเราเองตอนนี้เนี่ย มีจุดเด่นจุดด้อยยังไงนะครับ ซึ่งทำให้เราเองเนี่ยเรารู้ถึงจุดเด่นของเราแล้วก็จุดด้อยของเราเพื่อเอาไปพัฒนา ซึ่งได้ประโยชน์มากครับ ปกติสสว เองเนี่ยก็จัดกิจกรรมฝึกอบรมนะครับ อยู่สม่ำเสมออยู่แล้วนะครับ ทาง เอ็น แอนด์ บี เองเนี่ยก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้อย่างสม่ำเสมอเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าตัวผมเองหรือว่าตัวพนักงานของเราเองนะครับ ซึ่งเข้าร่วมแล้วเนี่ยได้ความรู้เพิ่มเติมเพิ่มขึ้นครับ ต่อให้เราไม่ได้ออกนอกประเทศนะครับ คู่แข่งก็จะมาหาเรานะครับ เราเลยวางแผนธุรกิจของเราเองเนี่ยก็คือวางแผนประมาณอีก สอง ปีข้างหน้านะครับ เราจะมีการพัฒนาบริษัทเราเองเนี่ย สามารถที่จะให้ไปแข่งขันกับต่างประเทศได้ แล้วก็เอาสินค้าเราเองเนี่ยไปขายในต่างประเทศได้นะครับ เอ็น แอนด์ บี เนี่ยเกิดจากความเชื่อและความตั้งใจนะครับของผมและภรรยานะครับ ที่เชื่อว่าเราคนไทยเนี่ยเราก็สามารถพัฒนาแบรนด์ของเราเนี่ยให้ไปสู่ต่างประเทศได้นะครับ ผมฝากไว้ว่าถ้าทุกคนเนี่ยจริงๆทุกอย่างเนี่ยก็สามารถทำได้ทั้งหมดเหมือนกับ เอ็น แอนด์ บี แค่ว่าต้องมีความเชื่อแล้วก็มีความตั้งใจประกอบกับต้องหาความรู้เพิ่มเติม อย่างเช่นสสวเนี่ยจริงๆอของฟรีและดีมีในโลกนี้นะครับ อย่างสสวเนี่ยคือเขาจัดกิจกรรมเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ แล้วก็เชิญวิทยากรที่ให้ความรู้ความมีความสามารถเนี่ยทำให้เราเนี่ยมาต่อยอดธุรกิจได้ อย่างธุรกิจของ เอ็น แอนด์ บี เนี่ยก็เกือบร้อยล้านแล้ว เมื่อก่อนเราก็ไม่ไม่กล้าที่จะคิดนะครับว่าธุรกิจตัวนี้ตัวเครปเนี่ยจะเป็นร้อยล้านได้ แต่พอเรามีความเชื่อนะครับ แล้วก็มีความมุ่งมั่นและตั้งใจสร้างทีมงานเนี่ยให้ให้เติบโตไปด้วยกันเนี่ยมันก็สามารถทำให้ยอดขายเนี่ยถึงตรงนั้นได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยว่าถ้าทุกคนทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีความเชื่อแล้วก็เชี่ยวชาญในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าทำได้อย่าง เอ็น แอนด์ บี แน่นอนครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งธุรกิจดีๆ ที่ทางสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว ส่งเสริม สนับสนุน และช่วยเหลือ SMEs ไทย ให้ก้าวไกลอย่างยั่งยืน ติดตามข้อมูลความรู้และกิจกรรมดีๆของสสว ได้ที่ call center หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท SMEs ดอท จี โอ ดอท ที เอช
เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวย